หลวงปู่ชา สุภัทโท สอนเรื่อง รู้ทันจิต การรู้ทันจิตเป็นหัวใจคำสอนของหลวงปู่ชาอย่างแท้จริง ท่านสอนให้ผู้ปฏิบัติไม่ต้องไปเอาของไกล ไม่ต้องดิ้นรนหาธรรมะที่ไหน แต่ให้หันมาดูผู้รู้ในใจนี่เอง เพราะเมื่อรู้ทันจิตได้ ทุกอย่างจะคลี่ตัวเองออกอย่างเป็นธรรมชาติ ต่อไปนี้คือแก่นคำสอนของหลวงปู่ชา เกี่ยวกับรู้ทันจิต ที่สรุปให้ชัดลึก และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ข้อที่หนึ่ง รู้ทันจิต คือ รู้ว่าจิตกำลังทำงานอย่างไร หลวงปู่ชากล่าวว่า ให้ดูจิตทำหน้าที่รู้ว่ามันเป็นอย่างไร ไม่ใช่ไปเป็นมัน จิตกำลังโกรธก็รู้ว่าโกรธ จิตกำลังหลงก็รู้ว่าหลง จิตกำลังดีใจก็รู้ว่าเป็นดีใจ รู้แบบไม่เข้าไปเป็นเจ้าของอารมณ์ นี่คือรู้ทัน ข้อที่สอง รู้ทันจิตไม่ใช่การห้ามอารมณ์ ท่านย้ำเสมอว่า อารมณ์ไม่ใช่ปัญหา แต่ผู้เผลอไปตามอารมณ์ต่างหากที่เป็นปัญหา ไม่ต้องกด ไม่ต้องห้าม โกรธก็รู้โลกร้อนแบบโกรธ กลัวก็รู้ความไหวในใจ เพียงแต่ไม่ตามอารมณ์นั้นไปต่อ นี่คือสติที่แท้จริง ข้อที่สาม รู้ทันจิตคือแค่รู้ ไม่ปรุงแต่งเพิ่ม หลวงปู่ชาชอบเตือนว่า เสียงก็เป็นเสียง อย่าเอาไปคิดเป็นเรื่องเป็นราว รู้ทันจิตคือ รู้เฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่เอาไปลากต่อ ไม่เติมความหมาย ไม่ผูกใจ นี่แหละคือจุดที่จิตเริ่มสงบเอง ข้อที่สี่ รู้ทันจิตคือการรักษาผู้รู้ไว้ หลวงปู่ชาว่า ทำงานอย่างผู้รู้ อย่าทำงานแบบผู้หลง ผู้รู้เท่ากับสติ ผู้หลงเท่ากับอารมณ์พาไป เมื่อรักษาผู้รู้ไว้ ทำงานก็สงบ เจอปัญหาก็ไม่ทุกข์หนัก โดนตำหนิก็ไม่จม ผู้รู้ไม่ใช่อะไรไกลตัว แค่มีสติบางๆกับทุกสิ่งที่ทำ ข้อที่ห้า รู้ทันจิต ทำให้จิตไม่สร้างทุกข์เพิ่ม ท่านสอนว่า ทุกข์เกิดเพราะไม่รู้ทัน เห็นมันช้าก็ไปทุกข์ เห็นมันทันก็พ้น ความเจ็บจากคำพูดคนอื่น ไม่หนักเท่าความคิดที่เราเติมต่อเอง รู้ทันก่อนที่ใจจะวิ่งไปปรุง นี่คือการดับทุกข์ตั้งแต่ต้นทาง ข้อที่หก การรู้ทันจิตต้องอาศัยความสม่ำเสมอ หลวงปู่ชาบอกว่า รู้ทีละนิด แต่รู้บ่อยๆ ก็เป็นมรรคผลได้ ไม่ต้องดุจิต ไม่ต้องเร่ง แค่รู้บ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น เดินรู้ พูดรู้ ฟังรู้ โกรธรู้ ดีใจรู้ ความต่อเนื่องนี้ทำให้จิตมีกำลังเอง ข้อที่เจ็ด ผลของการรู้ทันจิตคือ ความเป็นอิสระ เมื่อรู้ทันจิตสม่ำเสมอ ใจจะเบา ไม่ถูกอารมณ์ลาก เห็นสิ่งต่างๆตามจริง ไม่หวั่นไหวง่าย นี่คืออิสระภายใน แบบที่หลวงปู่ชาบอกว่า ปล่อยวางได้โดยไม่ต้องพยายามวาง